วันนี้ได้ปลาสละมา เรามาทำปลาเค็มกินกันวะ จริงๆ นั้นก็ทำมันชอบมากันทีนึงก็ปลาลัง แต่ว่าเราอยากกินแบบเป็นตัวเลยนะ หัวเทียมสักห้ากลีบ โอ้ พริกไทย ใส่ลงไปเลย แป้งหวานน้อยๆ เกลือทุกคนใส่ไปเลย เดี๋ยวเรามาคลุกกับเกลือก่อนนะ คลุกเกลือเลยทุกคน ใส่น้ำมันเปียกๆ มันหรือว่ายีๆ เปียกๆ ยีเลย อ๋อ ยีก่อน ตามาตา นี่ถ้าแบบนี้มันเหมือนเป็นน้ำเกลือ ไม่ทันทอดนี่หอมเนี่ยนี่
ดุด
น้ำเกลือ แขวนเสร็จแล้วก็ตากไว้สักแดดสองแดดทุกคนเนอะ